ดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ข้างนอกสีเหลืองนะครับ ดู ข้างในสีแดง สวัสดีครับผมทัพโพนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่วง หน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ ช่วงที่เริ่มมีผลไม้กินแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางถนนเลยนะครับ ผมเห็นผลไม้ตกอยู่ชั้นนิดหนึ่งผมก็เลย ถ่ายให้ดูนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีใครเคยกินหรือว่ามีใครเคยกิน แต่ว่ามันจะมีสองอย่างนะครับไอ้ผลไม้นี่ตกอยู่กลางถนนเลยนะครับ นี่เห็นไหม มันจะมีอยู่สอง พันนี้มันจะเป็นพันที่เล็กกว่านะครับ อีกพันหนึ่ง ยังไม่สุกยังไม่นั่นมันเริ่มมีผลแค่นี้เท่านิ้วโป้งแต่ว่าอันนี้มันสุกแล้วนะครับ นี่ต้นมันอยู่นี่เห็นไหม ต้นมันสูงๆเห็นไหมนี่ต้นนี้แหละแต่ว่าลูกมัน นี่เห็นไหม เสียงรถมาวะ ไม่ใช่ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางถนนเลยนะนี่อยู่กลางถนนเลยนะกลางถนนจริงๆ กลางถนนทางไป นานะครับ อยู่กลางถนนเลย แล้วก็เจอผลไม้อย่างหนึ่งผมก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเพราะว่า อันนี้ก็ นานๆจะได้กินทีนึงนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้กินตลอดแล้วก็มันก็ไม่มีผล ตลอดนะครับ แล้วผมเห็นปุ๊บผมก็ รีบถ่ายให้ดูเลยนะครับโอเคตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะที่จริงฝนตกปล่อยๆผมอยู่ในร่ม ผมอยู่ในใต้ต้นไม้นะครับมันก็ยังร่มอยู่ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆปล่อยๆนะครับ ไม่น่า มาชิมไอ้นี่ดีกว่า ดูเสียงฟ้าร้อง เจอแมงละ แมงกินทุกลูกเลยเว้ย มันไม่ค่อยดีเลย นี่ครับ ชื่อมันก็คือเซเบนะครับ อันนี้ลูกเซเบนะเซเบเขาเซเบนั้นเขากินกับ เขากินกับหมักนะครับ ไอเปลือกไม้นะที่ไอเปลือกไม้ที่มันกินกับ หมักนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่า เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่เขากินหมากกันนะนั่นแหละเปลือกไม้นั่นแหละไม้นี่แหละที่มันกิน ลูกแต่ว่าแต่ละพื้นที่เขาก็กินเปลือกไม้คนละอย่างอีก อันนี้เอาไปว่าแถวบ้านผมนะเขาเรียกว่าเซเบซานะครับอันนี้เซเบนะ ต้นมันคือเซเบอันนี้คือเซเบซานะครับ อันนั้นดีกว่ามาชิมกันดีกว่า ดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ข้างนอกสีเหลืองนะครับดู ข้างในสีแดง ดูข้างใน ไอพวกนี้นะครับเซเบะนะครับความอร่อยไม่อร่อยแล้วแต่ต้นนะครับ มันต้นก็หวานมันต้นก็เปรี้ยวมันต้นก็อมหวานอมเปรี้ยว แล้วแต่ต้นนะครับแต่ว่าต้นนี้มันก็จะ เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ ลูกมันตกเยอะอยู่นะครับ เนี่ย เยอะมากเลย เห็นไหมนี่ เยอะมากเห็นไหม เปื้อน สกปรกนะครับมันติดทรายนะครับ เอาปัดปัดเช็ดเช็ดเอา แซ่บ ต้องหา เก็บกินอันที่ลูกมัน ใหญ่ๆนะครับ ลูกเล็กๆแต่ถ้าลูกแข็งๆไปเนี่ย มันกินไม่ได้มันกินไม่ค่อยได้นะมันแข็ง เนี่ย เหมือนมันยังสุกไม่ค่อยดีนะครับเราต้องหาลูกที่มันนุ่มๆหน่อย ลูกที่มันนุ่มๆ แบบนี้นี่แบบนี้ มีแมงด้วยเนี่ยเห็นไหม ถ้ามีแมงกินถือว่ากินได้นะ นี่ดูลูกนี้ ข้างนี้ดีข้างนี้ดีข้างนี้ไม่ค่อยไม่ดีแต่ว่าข้างนี้ดีกินได้ มันเขียวอยู่ แต่ว่ามันแข็งนะครับ ลูกนี้ หล่นเยอะมาก นี่เห็นไหม เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ หล่นเยอะมาก ฮะ ตามถนนนี่ นี่ ข้างๆ นี่ก็มีนะครับ นี่ นี่ ลูกนี้กินได้ ลูกนี้นุ่ม พอดี นี่ มา นี่ ปัง เดี๋ยวรุ่นใหญ่ เดี๋ยวถ้ามันสุก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ แบบลูกรุ่นใหญ่นี่ลูกใหญ่ขนาดนี้เลย ใหญ่แบบนี้เลย ใหญ่มาก รุ่นแบบนั้นใหญ่ แกะกินจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด อร่อยกว่าไอ้ตัวเล็กแน่นอนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปการเก็บกินเสเบส่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าไปทำอะไรก็ติดตามชม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้รอเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.